แม่สะดุ้งฉันแม่ไม่เกาแล้วหนึ่ง ไม่เกาแล้ว เกาไหมแม่สักหน่อยโชว์ดิโชว์เกาให้ดูหน่อย
คุณไปหาเปาเอกบุญไป
นั่นคือการโชว์ความหนาของแผ่นหนังนะคะในการที่จะเอียงน้ำหนักทั้งตัวแล้วก็ถูกับต้นไม้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นแค่รอยแบบเบาๆรอยเปื้อนเบาๆแม่แสนดี ค่ะ
นั่นนั่นแม่ฝาดงวงละ
พี่ไม่ได้ทำอะไรพี่คล้องงวงใส่พี่ทำไม
อ่าน
พี่คล้องงวงใส่แม่แม่คล้องงวงใส่แล้วหนึ่งเอาไม้ไปจ่อนาง
อ่าน
เรียกลูกเรียกลูกเรียกลูก เรียกลูก
ไปไปแม่ห้องแล้วไป
น้องไม่ใช่ไปไหนหรอน้องอยู่นี่แม่ นี่ยังไม่ได้เข้าใกล้น้องเลยนะแม่ จ้า
มันสาบเหนียวจะอีนะ
แม่เรียกนะใครนะแม่เรียกไม่สนใจแม่เลยสนใจแต่กระตุยนะฮือ
แผนกล้องไม่ทันนะครับ
ขอบพระคุณดวงดาวสามสิบห้าดวงจากคุณใบเฟิร์นด้วยนะคะนี่
มีนาเหรอ
เรียกน้องไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หรือว่าเขาแระแวงเราอะ <laughs> อ่ะแม่เกาเกาเกาไม่กวนแล้วไม่เอาไม้ไปจ่อแล้ว ขอบพระคุณดวงดาวสิบดวงจากคุณเมธาวีด้วยนะคะนี่ ท่านพระครูออสวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่มาดูมีนาแสนงามค่ะ อ้อนเก่งแบบนี้ใครจะไม่รักได้ไงเจ้ามีนาเนาะแม่เนาะ
เล่นน้ำลาย
แม่ร้อนเหรอ แม่เล่นน้ำลายเหรอ อืม ถ้าบ้านดำไลฟ์ได้ส้มจุกน่าจะเป็นปลาวานได้ปลาวานเป็นฝูงค่ะตอนนี้ดาวอลังการมากขอบพระคุณดวงดาวห้าสิบดวงจากคุณเจ้าช่อมาลีด้วยนะคะเหนียงคอชัดมากแม่เห็นไหมชัดทุกตรงแม่เหนียงคอเหนียงขานะคะชัดทุกตรงนะคะขอบพระคุณดวงดาวห้าสิบดวงจากคุณโน้ตด้วยนะคะนี่ไงแม่อยู่นี่ อยู่นี่ไง ไม่มีใครแย่งน้องไปแม่ไม่มีใครอุ้มใส่กระเป๋าไปได้นะคะ ขอบพระคุณดวงดาวสิบดวงจากคุณอัญชามาศด้วยนะคะ ตูดเต็มจอเลยมีนาลูกนะ <laughs> นี่ไงนี่ไงน้องอยู่นี่ไงแม่
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนี้
เออสงสัย ได้ปลาวาฬได้นกฟินิกซ์แน่นอนค่ะถ้าลายบ้านดำ
เสียงแบบรถบรรทุก
ทำไมอะแม่ นี่แม่เข้าไปใกล้เลยไม่จับเลยเนี่ยจริง
เรียกลูกแล้ว
เรียกลูก
มีนา
การเคาะงวงนะคะสำหรับช้างก็จะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนเป็นเหมือนการเรียกอ่าเรียกลูกหรือว่าถ้าเขาอยู่กันเป็นโขลงก็เป็นการเรียกโขลงเขามารวมกันได้นะคะเวลาเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ่าหรือว่าเสียงร้องต่างๆนะคะ ร้องแบบฮูกเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือเรียก ร้องยาวๆ เด็กน้อยกินนม มันเป็นโคลนนะลูกอย่าเอาไปกินโคลนตรงนั้นไม่ได้นะ
กินนมโชว์กันเหรอ
เล่นโซ่แม่จะแล้วอ่ะกินแล้วกินแล้วเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวถ่านหมดนะคะ วิ่งขนาดนี้นะคะ พี่กินนมแป๊บเดียวเหรอลูก นั่นไม่ได้กินนมเรียกว่าคาบนมดีกว่าคาบคำหนึ่งแล้วก็ปล่อย
ห่วงเล่น
โอ้ห่วงเล่น อ่ะอ่ะอ่ะจะจับหินเด้อหนูอยากเป็นแก๊งปลาหินเหรอลูกไปเป็นลูกน้องพี่สมศรีเลยนะคะ <laughs> ไปเป็นลูกน้องพี่สมศรีเลย แม่น้องขอกินนมหน่อย น้องขอกินนมแม่หน่อยค่ะ
ไปเอาหญ้าไป
เอาย่าไปแล้ว
เอาหญ้า
เอาย่าไปแล้ว ขอบพระคุณดวงดาวสองร้อยดวงจากคุณซันชายเดย์นะคะ เชือกตึงกินนมไม่ถึงกินถึงแม่เหลืออยู่นะคะเพราะว่าฝั่งแม่ก็มีเชือกปล่อยอยู่ ไปตรงไหนนะผามใช่ไหมไปผามกันดีกว่า มดจะขบเราไหมเธออ้าวแม่
ไปทางคุณได้ก่อน
ได้กา
แต่แม่
ผ่านแม่ไปได้ไหมคะพี่เทียน แม่ไม่ให้หนูไปเหรอตอนเนี้ย ยังไงแม่อยู่ตรงนี้ก็คล้องงวงพอจะไปก็มาเกิดนี่จะได้แม่เอาไปก่อนเออ ไปก่อนจ้าไปก่อนจ้าอ๋อขอบคุณค่ะพี่เทียนฝาก ดูแม่ให้หน่อย โอเค จังหวะก้าวเมื่อกี้ถ้าพลาดแล้วล้มลงไปนี่ก็คือได้มีมเลยนะไป <laughs> ใช่เราจะไม่เห็นมีนาไง เราจะบรรยายอะไรไม่ได้สิถ้านั่งกัน
ไปนั่งที่เดิม
ไปไปนั่งที่เดิมกับกระตุย อ้อมไป ไปได้อ้อมไป มดขบตูดเหรอ <laughs> ว่าจะไปนั่งผามซะหน่อยเขาก็ผามวางซะไกลเลยนะคะ มาไปจ้าหนู <laughs> ทำอะไรลูก หนูทำอะไรคะลูก ไปหาพี่เอกค่ะ ไปหาพี่เอกค่ะ <laughs> ไปหาพี่เอกเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องทำมาเป็นเล็มหญ้าตรงนี้จ้ะไปหาพี่เอกจ้ะ
ลีลา
<laughs> มาอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
ลีลาเยอะจริง
อย่ามาเนียนจ้ะ อย่ามาเนียนจ้ะอย่ามาเนียนจ้ะ ไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนจ้า
เออ
ขอบพระคุณดวงดาวสามสิบห้าดวงจากคุณเจ้าตัวดีด้วยนะคะ คุณแม่ห่วงลูกสาวคนสวย
อย่าดึงนะอย่าดึงนะ มาต้องเลย
<laughs> หล่อนอย่ามาเอากล้องของแอดกระตุ๋ยมันไม่ได้นะเธอ
มีคนโอนค่าอาหารให้น้องสองเชือก
มีมดไหม
เรา ค่อยฝากพี่ควันมาให้
เสร็จเดี๋ยวค่อยฝากพี่ควันมาให้ทีหลัง เพราะว่าเอามาตอนนี้ไม่ได้หรอกมัน มันไกลได้หญิง
นั่งที่เดิมย่างเดี๋ยวมาไกลๆ
กันนะ ถามอยู่ไกลแล้วเกิน
ปาน
ถามต้องมาอยู่ฝั่งเพเนาะถ้าอยู่ตรงนั้นอ่ะได้อยู่ ถ้าอยู่โน่นไม่ได้โน่นไม่เห็นเลยต้นไม้บังหมด ชวนปอปอเล่นด้วยใช่ไหมแม่เมื่อกี้ <laughs> อุ้ยผ่ามมาแล้วแม่เมื่อกี้จะไปนั่งตรงผ่ามมาผ่ามไกลมองไม่เห็นน้องเลยเดี๋ยวบรรยายไม่ได้นะคะ
หมดยึดขาผามัน
เดี๋ยวมอมอยไม่ได้
เป็นไฟ
มดแดงไฟอยู่อยู่รอบฐานเลยอารักขาผ่ามไว้อย่างดีโอ้ยใครนอนน่ะโอ้ย ดูนี่อุ้ยได้ยินเสียง
เอาไม่ทันเอาไม่ทัน
<laughs> เสียงแหละลุก <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ เออดูดูคอมเนาะดูเหนียงนะเออ เออ
โอ้ย
เหนียงอลังการมาก
เยอะ
มันเขี้ยวจังเลย ของในกระเป๋ายังไม่หมดไงพ่อน้องรู้ <laughs> งานประชุมช้างมีบรรยายเรื่องน้องมีนาบ้างไหมคะไม่มีค่ะมีน้องมีเรื่องทับสลาอ๋อแต่ว่ามีที่คุณกัญจนาพูดถึงการช่วยเหลือน้องมีนาด้วยอ่า ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอน การพิจารณานะคะก็คือการอาจจะ เราอัดวิดีโอไว้การบรรยายในภาคบ่ายที่เราไม่ได้ไลฟ์นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณหมอว่า
อืม ฮะ เอาต้องเหรอ
ถ้าเราตัดคลิปเรียบร้อยแล้วสำหรับการบรรยายเพราะมันยาวมากแม่ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงกว่าเด้เพราะฉะนั้นก็จะต้องตัดต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้คุณหมอพิจารณาอีกทีนึงว่าสามารถโพสต์ลงให้แม่ๆดูได้หรือเปล่านะคะเนื้อหาการบรรยายช่วงช่วงบ่ายก็อย่างหัวข้อที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะก็จะเรื่องราวของอ่าการช่วยเหลือช้างป่านะคะก็คือน้องอ๋อมีส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพี่ทุเนาะซะส่วนใหญ่เลยนะคะก็จะมีอดีตท่านทูตมาบรรยายให้ฟังมีคุณหนูนานะคะมีคุณหมอเหี่ยวที่ร่วม กับการเดินทางไปรับพี่ทุตอนนั้นนะคะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์การขนย้ายช้างข้ามแผ่นดินให้เราได้ฟังกันว่าการที่จะขนย้ายช้างแต่ละเชือกข้ามฟ้าข้ามทะเลมาขนาดนั้นน่ะมันต้องใช้กี่หน่วยงานใช้ขั้นตอนมากแค่ไหนมีการบูรณาการในเรื่องของวิทยาการความรู้แล้วก็หลายๆหน่วยงานร่วมกันแค่ไหนนะแม่อลังการงานช้างจริงๆนะคะ
อืมมันเล่นเสา
ขอบพระคุณน้องดาวเก้าสิบเก้าดวงจากคุณรินวราด้วยนะคะ ชอบนางไหว้ย่อใช่ไหมแม่ย่อเก่งเลยล่ะเพราะเขาหาพ่อพอรู้ว่าพ่อมีขนมอยู่ในกระเป๋าเสื้อนะคะก็จะย่อเก่งมากอะไรมากนะคะ มาแล้วใช่ไหมรถบริการมาหรือยัง อ๋อวันนี้ไม่มีเหรอ โอเค ช่วงเวลาพักผ่อน หรือเปล่าเพราะไม่นิ่งเลยนะคะแม้แต่นาทีเดียว
ได้ได้ออกมาบ้าง
เอ อ alert ได้ออกมาปกติหนูก็เดินนะแต่ถ้าฝนตกหนูก็ไม่ได้เดินน่ะวันไหนหนูได้ออกมาเดินหนูก็ร่าเริงมากนะคะ
แม่แม่ก็รู้กัน
เป็นการดูไลฟ์ช้างที่เหนื่อยมากค่ะน้องไม่อยู่นิ่งเลย
ลุ้นกันอยู่ เอาละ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 
ย่อเก่งย่อติดดินได้อีกนะ ย่อแบบนอนไปเลยอะแม่นะคะเป็นการ <laughs> เหนื่อยแทนมีนาค่ะเดินไม่หยุดเลยไม่นิ่งเลยนะคะ
สงสารพี่เอกบ้างนะนั่งอ่ะ
ตุ้ยนุ้ยสุดในศูนย์พี่เอกอะเจ็บตูดไม่พอต้องมาโดนช้างทับขาอีกนะคะ
อืมกินกระถินว่ะ
โอ้ยกินเนี่ย <laughs> ปอน
อ๋อเอาผักกระถินอ้อป้อนน้องเอากินกระถินลูก
โอ้ย กินกระถิน
พี่กินผักโชว์สิเออ
ที่บ้านเอาฮื้อหมูทายพยาธิได้อีกอะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
อ๋อ
สมัยก่อนนะ
อ่า
อาจจะได้กินจะได้ระคายออกหรือจะได้เนี่ย โอ้โห
เออเออเออกินผักเออกินผักโชว์เลยเก่งมากลูก
โอ้
เอาสตอไหมหนู
เออ
กลิ่นไม่แรงพอ
เออสตอไหมพี่นะคะ แบตจะหมดกี่โมงคะมีนาโอ้ยแม่เขาไม่หมดหรอกเขาเติมเรื่อยๆเมื่อกี้ก็วิ่งไปกินนมมาหนึ่งจุ๊บนะคะแล้วก็มาวิ่งต่อนะคะ เติมเรื่อยๆแบตนี้ไม่มีวันหมดนะคะ ชาร์จได้ที่เต้าแม่แสนดีนะคะ
เหมือนเด็กอ่ะต้องต้องให้ป้อน
ใช่ คายอะไรออกมา กระถินแม่กระถินนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าท่านวันนี้กับบรรยากาศวันเสาร์ช่วงบ่ายแดดแห้งมาก
คาย ไม่ได้กินคายออกมา
โชคดีมากนะคะเพราะตอนแรกเมื่อเช้ากลัวฝนตกขอบพระคุณดวงดาวห้าสิบดวงจากคุณ อัญชามาศด้วยนะคะ ไหลเร็วมากคอมเมนต์นะคะดิฉันต้องคอยเลื่อนลงมา
น้องกี่ขวบแล้ว
ที่อื่นเขามีบัตรจับมือนี่เราขายบัตรจับพุงมีนาไหมทุกคนถาม
ขวบ ขวบครึ่งนะ
ขวบเจ็ดเดือน
อ่าขวบเจ็ดเดือนถ้าเข้ากันยานี่คือเดือนที่แปดแล้วเนาะขวบแปดเดือนในเดือนกันยา